สวัสดีค่ะ ป้าสรพาชิวพาชิมค่ะ วันนี้อากาศเย็นๆตอนเช้านะคะ เรามาทานน้ำอุ่นนะคะ น้ำมะนาวและน้ำผึ้งกันเถอะค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะป้าสรจะพาทุกคนทานน้ำมะนาวนะคะ เพื่อช่วยให้ร่างกายของเราสดชื่นนะคะ ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนนะคะ ของการทำงานของลำไส้นะคะ ช่วยกระตุ้นสารที่ตกค้างอนุมูลอิสระนะคะ สาวๆนะคะ ทานดีมากๆเลยนะคะ ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง มีความสดชื่น แก้ไอแก้เจ็บคอค่ะ สรรพคุณเยอะแยะมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วนะคะ ก็พากันทานตอนเช้าๆกันนะคะ ส่วนประกอบนะคะ น้ำผึ้งนะคะ น้ำมะนาวก็หาง่ายๆค่ะ หาไม่ยาก แล้วก็เราก็มีน้ำอุ่นร้อนๆตอนเช้านะคะ กินชากาแฟ เราก็เปลี่ยนมาทานเป็นน้ำผึ้งน้ำมะนาวนะคะ ให้ร่างกายสดชื่นและกระตุ้นการทำงานของร่างกายที่ดียิ่งขึ้นนะคะ สาวๆอย่าลืมหาทานกันนะคะ เพื่อทำให้เรามีผิวพรรณที่เปล่งปลั่งสดชื่นทุกวันกันเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ